นะ kita letak parti Ummah นะ Parti ประชาชาติพรรคนี้มันเป็นพรรคของเราพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคก็เป็นคนยะลาคนในพื้นที่ของพวกเราจริงๆแล้วเราตั้งพรรคนี้เพื่อสร้างบ้าน สร้างบ้านให้พวกเราเนี่ย ลูกหลานของเราจบจากต่างประเทศเนี่ยรวมทั้งจบในประเทศด้วย มาอาศัยบ้านนี้เป็นของเราเอง แล้วเราสามารถจะมอบโฉนดนี้ให้กับลูกหลานเราได้ พรรคประชาชาตินี้ของเราผมกับกรรมการเนี่ยอยู่ไปสักพักหนึ่งก็คงไม่นานไม่ ผมนี่ อย่างมากก็ช่วงเลือกตั้งนี้ต่อไป ก็ต้องเป็นพวกเรา มารับภาระในการที่ใครเหมาะสมเป็นหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคทำต่อไป อยากจะให้เป็นตัวอย่างว่าพวกเราจบจากต่างประเทศปัญญาชนเนี่ยทำอะไรเป็นหลักฐานแล้วสู้เพื่ออนาคตของลูกหลานเรา ผมเข้าใจนะลงเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยราชการก็มาข่มขู่แล้วเราโดนคนกรุงเทพมาข่มขู่ เราโดนผู้มีอำนาจมาบังคับคนของเราเราจะยอมเสีย ต่อไปหรือหรือเราจะยอมเสียแค่นี้ถ้าเราไม่สู้วันนี้จะสู้วันไหน เรากลัวอิทธิพลกลัวเงินแล้วประชาชนตาดำลำบากที่มันสู้กันมาตลอดเนี่ย ใครจะดูแลแล้วถามว่าที่เราไปเรียนมาลำบากลำบนนะเราจะทำอะไรกันต่อไป ถ้า ไม่สู้ในหนทางที่ถูกต้องไม่สู้เพื่ออนาคตของลูกหลานเรา เราก็เสียเวลาเรียนเปล่าๆนะเราสู้ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายและผมเชื่อว่าถ้าเราประสบการณ์ล้มเหลวกันนี้ไม่ชนะอย่างน้อยที่สุดชนะสมศักดิ์ศรีอย่างน้อยที่สุดในสามจังหวัดนี้ต้องชนะ เพราะหัวหน้าพรรคอยู่ที่นี่เจตนาก็ชัดเจน นะ ถ้าประชาชนเราไม่สนับสนุนแล้วคราวนี้เราไม่ประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าโอกาสเวทีนี้จะเป็นของเรายาก พรรคการเมืองที่เคยครองพื้นที่นี้มันลด แรงลงลดความศรัทธาลงแล้วก็มีพรรคอะไรพวกที่สีเขียวจะมาแทนที่เราจะยอมรับอย่างนั้น ได้หรือไม่เพราะฉะนั้นผมเองขอพูดสั้นๆว่าผมสู้ครั้งนี้ ในนามของพวกเรา พวกเราจะยืนที่เดิมหรือจะรุกสู้กับผมหรือจะถอยหลังก็เป็นเรื่องอนาคตของพวกเราเอง นะครับแต่วันนี้ถ้าพลัง นักศึกษาจากต่างประเทศเนี่ยปัญญาชนเนี่ยผนึกกำลังนี่อยู่ในนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองน่าจะถึงห้าร้อยคน แล้วศิษย์เก่ารามอีกศิษย์เก่าอะไรต่ออะไรนี่ศิษย์เก่าอิสลามวิไลพวกตัวครูผนึกกำลังกันแน่นแล้วพรรคประชาชาติ ได้ชัยชนะคราวนี้มันจะดังไปถึงทั่วประเทศไทยเนี่ยแล้วมันไปดังถึงที่อียิปต์ที่อะไรกันเยอะแยะ ดังไม่ใช่ว่าเราอยากจะดัง ดังให้เห็นว่า พี่น้องเราทำได้ อัลลอฮ์ อยู่เหนือสิ่งอื่นใด อัลลอฮ์บอกไม่ให้เรากลัวในสิ่งที่ถ้าเราถูกต้องแล้ว แล้วอัลลอฮ์บอกไม่ต้องกลัวเรากลัวความไม่ถูกต้อง เราเอาความถูกต้องสู้กับความไม่ถูกต้องแล้วอัลลอฮ์ก็จะอยู่ข้างเรา วันนี้ยังไม่ทันสู้ จะถอยแล้วหลายๆคน ยังไม่ทันสู้จะถอยแล้วแล้วมันจะชนะเมื่อไหร่อ่ะ มันจะชนะเมื่อไหร่พวกเราเนี่ยอยากให้เรา สู้เพื่อชัยชนะในครั้งนี้สักครั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานเราให้มีที่ยืนในสังคมนี้ให้ได้ครับขอบคุณมากครับ